สวัสดีครับพี่ๆ วันนี้ผมได้นำวัตถุมงคลหลวงปู่หงษ์นะครับ สามชิ้นนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะนำไปถวายกับพระอาจารย์โป้งนะครับ ที่วัดโกรกกรากในนะครับ พระอาจารย์โป้งนะครับศรัทธาหลวงปู่หงษ์ พรหมปัญโญมากๆ เลยนะครับ
เทวดาสุสานทุ่งมน สรรพสัตว์น้อยใหญ่สุคน พ้นภัยด้วยทานบารมี
Sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. สาธุ ข้าพเจ้าขออาราธนาบารมีคุณครูบาอาจารย์ คุณพระบารมี คุณพระพุทธเจ้า คุณพระธรรมเจ้า คุณพระสงฆ์เจ้า คุณพระอรหันต์ทั้งแปดทิศ คุณพระแก้วมรกต หลวงพ่อโสธรเสด็จมาเป็นประธานวันนี้ ได้มีคุณโยมได้นำเครื่องสักการะบูชา เครื่องของมงคลของหลวงปู่หงษ์ พรหมปัญโญ เพื่อที่จะได้นำมาประสิทธิ์ประสาทประทานความมงคลให้เกิดเป็นบารมีแก่ญาติโยมทั้งหลาย เพื่อที่จะนำมาทำน้ำพุทธมนต์และก็มารักษามาถอดถอนคุณของคุณไสย อัปมงคลทั้งหลายให้หายไปหมดไปด้วยพระบารมีญาณของหลวงปู่หงษ์ บัดนี้เป็นอันสมควรที่พระญาณบารมีท่านเสด็จมานะ ที่เป็นของเครื่องมงคลของท่านนะ แล้วก็มีโยมได้นำพามา ก็ขออาราธนาบารมีคุณพระศรีรัตนตรัย คุณบารมีคุณหลวงปู่หงษ์จงเสด็จมาปกปักพิทักษ์รักษาให้คุณโยมทั้งหลายและครอบครัว มีความสุข มีความเจริญรุ่งเรือง คิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใด ขอให้สมความปรารถนา ศัตรูหมู่มารอย่าได้เข้ามาก้ำกาย ขอให้อยู่รอดปลอดภัยจากภยันอันตรายใดๆ ทั้งปวง ขอโชคลาภบารมีจงบังเกิดด้วย Namo buddhāya. นะมะ พะทะ จะ ภะ กะ สะ ปะ จะ ขะ นะ เม ติ ก้มมา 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 โอมมหาบารมีสิทธิเทวา พุทธเทวา นะโม buddhāya นะมะ พะทะ จะ ภะ กะ สะ ปะ จะ ขะ นะ เม ติ บารมี คุณหลวงปู่หงษ์จงเสด็จมา เสริมสิริมงคลบารมี เปิดโชค มาเปิดลาภ มาเปิดบารมี ให้ประสบความสำเร็จทุกประการเทอญ ร่มเย็นเป็นสุขกันนะ เฮงๆ รวยๆ นะ สาธุ
รับพรกันนะพี่ๆ ครับ
รัตนตรัย คุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ คุณบารมีหลวงปู่แปลก บุญพระบารมีคุณหลวงพ่อโสธร ขอจงเสด็จมาปกปักพิทักษ์รักษาให้คุณโยมทั้งหลายมีความสุข มีความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน คิดการสิ่งใดปรารถนาสิ่งใด ขอให้ได้สมความดังใจมุ่งมั่นปรารถนาทุกๆ ประการเทอญ สาธุ สาธุ สาธุ
ครับ รับพรด้วยกันนะพี่ๆ ครับ สาธุครับ อาจารย์ครับ เดี๋ยวครับ สาธุ